สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 32 มาแล้วค่ะ จะมีของใครเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ หลังแรกนี่เลยจ้า โอ้โห สีเขียวเลยนะคะ มาจากน้องนัชชาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ จะบอกว่าบ้านหลังเนี้ยสร้างแพงมากเลยนะทุกคน4 ล้าน 5จ้า เจอค่าหลังคาอย่างเดียวก็4 ล้านแล้วนะคะ <laughs> นี่ดูดูโอ้โห นี่ระเบียงหรือสนามฟุตบอลคะเนี่ยใหญ่มาก เอาไว้นอนกิ้งเกือกได้เลยนะจ๊ะ อุ้ยบ้านมีมุ้งด้วยจ้า โอ้โห ไม่ธรรมดาเห็นปะ น้องนัชชาเขาคงตั้งใจสร้างมากนี่มีกล่องด้วยนะจ๊ะ สงสัยจะชอบสั่งจาก Shopee ไม่ก็ลาซาด้าจ้ะ โอ้โห กล่องบานเลยนะ มาส่งทุกวันเลยนะจ๊ะไปรษณีย์บ้านหลังนี้ นี่ น้องเก่งนะสร้างได้ขนาดนี้นี่ โอ้โห อยู่กันกี่คนเนี่ย บ้านหลังใหญ่มาก นี่อะไรอะ ครัวเหรอ โอ้โห นี่เปิดโรงทานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครัวยาวมาก โอ้โห สุดติ่งบ้านหลังนี้ให้คะแนนไปเลยจ้ะ10 10 10 โอ้โห ถังขยะนี่ ประทับใจสีมาก สวยมากจ้า โอ้โห ซักผ้ากันมือระวิงเลยจ้า บ้านนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะจ๊ะ อยู่กันประมาณ2 ล้านกว่าคนจ้ะ <laughs> โคตรเยอะอ่ะ นี่ โอ้โห ใหญ่มาก นี่นัชชาค่ะ คลิปนี้พี่ปอจำแบบว่าจะไม่ได้ตั้งใจรีวิวเท่าไหร่นะ คือจะแบบว่าขำๆนิดนึงนะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ อุ๊ย เห็นอะไรแปลกๆนิดนึง อุ๊ย ซอกนี้ถ้าไม่ปิดฝุ่นจะเยอะมากเลยนะคะนัชชาโลก ต้องปิดนะจ๊ะ ไม่ก็เก็บไว้แอบเล่นซ่อนแอบกับน้องได้นะ โอ้โห ประตู2ชั้นตีแล้วตีอีกพับๆ นี่ อันนี้คือสนามฟุตบอลแอนฟิลด์นะคะทุกคน ว่างๆมาเตะ ฟุตบอลที่บ้านน้องนัชชาได้นะคะ นี่ดูนี่อะไร นี่อะไร อันนี้บ่อบำบัดอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะพี่ปอ มันคือสระว่ายน้ำ โอเค นี่น่ารักไปละค่ะ <laughs> น่ารักนะคะนัชชา อันนี้คือบ้านอะไรเนี่ย SAKURA น้องไข่มุก น้องไข่มุก เข้าไปดูกันหน่อย มันก็จะมีกิจกรรมเล่นด้วยนะ บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดา ใครเข้ามานี่คืองง งงแน่นอน เฮ้ย นี่มันบ้านหรือสวนสนุก นั่นน่ะสิ บ้านหรือสวนสนุก เข้าไป โอ้โห คิดว่าวันเดอร์แลนด์แล้วจ้ะค่ะทุกคน ดูสิจ้า โอ้โห อยากร้องเพลงโฟร์มดขึ้นมาทันที แต่นึกเนื้อไม่ออกจ้ะ <laughs> เก่ามาก ชุบปีดู ชุบชุบปีดู ฮูฮูฮู เพลงนั้นแหละ ไปหาเอา <laughs> มันเข้ากันมาก พี่ปอมันใช่เหรอ ประมาณนั้นแหละ เฮ้ย บ้านสวยนะ เอาจริงๆ นี่ มีความแบบสีสันสดใส นี่ โอ้โห ห้องน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วก็อื้อต่อเลยจ้ะ นี่ โอ้ย บ้านปีโป้สีสันสะใจมาก พี่ปอนึกอะไรไม่ออกใช่ไหม ปีโป้อย่างเดียวสายรุ้งก็ได้ ไม่ก็ยูนิคอร์น ประมาณนี้นะ โอ้โห สุดยอดคลิปนี้จะบอกไว้เลย ฮาทุกหลัง นี่อะไรเนี่ย บ้านอะไร เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู <laughs> ฟ้าเฟรมคิด ฟ้าเฟน ฟ้าเฟสโอ้ย <laughs> อ่านไม่ออกขอโทษด้วย ฟ้าเฟส คลิป ฝาแฝด เอ้ยกว่าจะพูดจบน้องบอกว่าพี่ปอกินน้ำหน่อยละกันฟ้าเฟส คลิป โอ้จ้า <laughs> อันนี้น้องก็ทำมาออกแนวแบบว่าสวนสนุกพี่ปอคือเล่นไม่ได้จริงๆนะตกตลอดตายมาหลายครั้งมากเลยอึ๊บ อันนี้คือสำรวจมาแล้วว่ากระโดดแล้วมันพอดีใช่ไหมป๊าดจ้าเกือบตก ไปต่อ เอ้ย ล่วงจ้า คือจะบอกว่าเป็นบ้านที่พี่ปอไปนานมากเพราะไหลล่วงตลอดตัดโอ้โหตัดมือหงิกเลยล่ะ <laughs> อ้าว มันคือแบบเอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียวนั่นไง คือไม่ได้อะไม่ได้อะนั่นน่ะดีผ่านไป <laughs> ผ่านไป ต่อไปอุ้มตีนหมีใครยังไม่ได้ดูคลิปอุ้มตีนไม่ใช่อุ้มตีนดิอุ้มเท้าหมีไปดูด้วยนะจ๊ะคลิปพี่ปอรีวิวอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะจ๊ะโอ้โหวิวไม่มีเลย น่าล่วงอีกแล้วนั่นน่ะสิกินไปบ่นไปด้วยจ้ะอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะจ๊ะโอ้โหมีโปรโมทหลายช่องทางน้องๆบอกว่าพี่ปอช่องพี่ปอทำไมเยอะจังไม่เยอะเท่าไหร่หรอกทุกคนแค่4ช่องเอง ปามี่ชาแนลสุขสิบสามพี่ปอรีวิวแล้วก็การ์ตูน พี่ปอการ์ตูนผีโอ้ยแค่4ช่องเองอย่าลืมไปติดตามนะคะการ์ตูนผีช่องพี่ปอเปิดใหม่ไม่ใหม่หรอกช่องเก่านี่แหละเอามาทำใหม่โอเคต่อไปเลยจ้ะ พี่ปอนอกเรื่องแล้วฮานาโกะทำอะไรบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็น่ารักน้องบอกว่าบ้านสวยมากพี่ปอก็เชื่อว่ามันสวยจริงๆโอ้ยพี่ปอใส่อารมณ์ทำไม หนูกลัวแล้วนะนั่นน่ะสิเฮ้ยจะบอกว่าน้องสร้างเก่งสร้างสวยดีมากเลยทุกคนเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆนี่ถ้ามันไม่เลื่อนไม่ขยับนี่คือจะไม่เข้ามาดูแล้วนะจ๊ะทุกคนอุ้ยตู้สวยทุกคนตู้สวยประตูสวย โอ้โหความคิดประดิษฐ์ประดอยมากพี่ปอจะให้บ้านหลังนี้ว่าบ้านวงกตนะจ๊ะเพราะพี่ปอเข้ามาประมาณบัก <laughs> หลงบ้านแค่นี้หลงใช่หลงงงอยู่เนี่ยว่ามันไปทางไหนนั่นน่ะสิ แล้วไงต่อ ไปไหนต่อเนี่ย อ้าวเข้าไปแล้วหรือเปล่า <laughs> คืองงมากอ่ะทุกคนยืนงงเอางงเข้ายังเข้ายัง เฮ้ยเข้าแล้วนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ไปไหนต่อคือแบบ ยังไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเข้าไปแล้วออกมา ใช่ มีความงงเล็กน้อยในชีวิตนะฉันต้องไปไหนต่อเนี่ยเอาฉันออกดีกว่า แล้วก็ขอสำรวจเล็กน้อยเหมือนจะมีชั้นพิเศษอยู่ข้างบนแต่หาบันไดไม่เจอทุกคน บันไดอยู่ตรงไหนบอกฉันด่วนบันไดอยู่ตรงนั่นนั่นไหนไหนโอเคไม่มีบันไดไม่เป็นไรเดี๋ยวหาทาง ขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นนี่อะไรอ่ะมีห้องมินิด้วยจ้าทุกคนเอาไว้แอบแม่ อ๋อเปล่าพี่ปอหนูเอาไปเรียนออนไลน์โอเคถูกต้อง <laughs> คือตอนนี้จะหาทางขึ้นชั้น2อยู่นะทุกคนบันไดน้องเอาแอบพี่ปอไว้ตรงไหนเนี่ยคือหาไม่เจอและพี่ปอนก็ทะลุทะลวงผ้าม่านเข้ามาค่ะนี่คือห้องอะไรคะน้องคะ อ๋อมันคือห้องเอาไว้โดดเรียนพี่ปอเนี่ยเวลาแม่ไม่อยู่พาเพื่อนมาโดดเรียนที่นี่เลยอ๋อไม่ใช่แล้วพี่ปอ <laughs> เดี๋ยวไปหานี่กันดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อบันไดน้องอยู่ตรงนี้บันไดลงไปชั้นล่างได้แสดงว่ามันต้องมีประตูอ๋อม่านปิดไว้นี่เองเดี๋ยวหาทางก่อนผ้าม่านอยู่ตรงไหนนะ สวิตช์ผ้าม่านอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้หรือเปล่าโอเคตรงนี้สวิตช์ผ้าม่าน โอ้โห <laughs> ปิดสมองไม่เห็นเชียวน่าเล่นซ่อนแอบมากเลยนะบ้านหลังเนี้ยใช่และฉันก็จะเดินงงต่อไปเดี๋ยวก่อน ชิง <laughs> หาทางออกไม่เจอ โอ้ย ตรงไหนต่อเดี๋ยวชีวิตโอเคตรงนี้ไปละเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนบ้านสวยมีสีสันสุดยอดสีสันในที่นี้คือ มีอะไรแบบหลายอย่างให้เข้าไปและดีมากต่อไปหลังต่อไปนะจะบอกว่าบ้านหลังเนี้ยสวยมากทุกคนปวิชยาปวิชยาโอเคอีกทีปวิชยา บ้านเนี้ยคือจะบอกว่าสวยนะดูสิทุกคนโอ้โห สวยสดงดงาม สวยจริงอ่ะดูดิโอ้โหสุดยอดความคิดดีความคิดเด่นคือโครงสร้างมันสวยมากทุกคนหลังเนี้ยดูดิโอ้โหสุดติ่งเอาเข้าไปแล้ว เฮ้ยแล้วบันไดมันอยู่ตรงไหนเนี่ยคือพยายามหาบันไดมันอยู่ข้างนอกต้องออกนอกบ้านไปเลยจ้าทุกคน นี่ออกไปเลยนอกบ้านนี่เสียดายบ้านอยู่หลังนึงพี่ปอทำบันไดคล้ายแบบนี้แหละแล้วว่าพอดีย้ายเครื่องก็หายไปด้วยเลยจ้ะโอ้ยสวยอ่ะ <coughs> โอ้โห บ้านหลังนี้คล้ายกับบ้านที่พี่ปอกำลังจะสร้างอยู่เลยนะทุกคน2 วัน 2 คืนแล้วยังไม่เสร็จเลยจ้ะเผลอๆจะ3 วัน 3 คืนอีกบ้านหลังเนี้ย บ้านอีกหลังนึงของพี่ปอหุยใจตรงกันเลยสร้างคล้ายกันมาก สร้างคล้ายกันเวอร์ สวยสวยชอบนี่เห็นปะน่ารักเนาะ นี่โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆเด็กสมัยนี้โครงสร้างสวยมากหลังเนี้ย สวยสวยสวย ชอบชอบ มาเลยจ้าต่อกันที่ร้านหมูกระทะเลยนะจ๊ะพี่ปอร้านหมูกระทะรอบนี้เป็นร้านหมูกระทะโอเคฟุกนะ นี่เข้าไปดูจริงๆแล้วพี่ปอจะเก็บคลิปนี้ไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่ามีหลายหลังที่สร้างแนวนี้พี่ปอจะเก็บไว้ก่อนนี่เป็นร้านหมูกระทะจ้า ปิ้งข้างในแต่ควันอยู่ข้างนอกโอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดาพี่ปอเลยต้องเอาออกมาให้ดูนะจ๊ะปิ้งข้างในควันอยู่ข้างนอกจ้าอีกอย่างที่ไม่ธรรมดาเลยรู้เปล่านี่ ร้านนี้นะจ๊ะขายเองกินเองจ้า <laughs> มีอยู่2โต๊ะใช่เหรอ ใช่ไหม หลังคาก็ไม่มีจ้า นี่ ตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยฮะฟุก ฮะฟุกตั้งใจหรือเปล่าตั้งใจด้วยรอบหน้าเผื่อจะมาอีกนั่นแหละนะ พี่ปอจะทำคลิปอะเมื่อไหร่จะได้มาที่ช่องพี่ปอจะบอกว่าเลยว่ามันแล้วแต่แบบไปโดนหลังไหนอะใช่หลังนี้น่ารักทุกคนสวยมากสวยมากเลยน้องก็พิมพ์ ID มาแค่นี้ไม่ได้พูดอะไรทักทายพี่ปอทั้งสิ้นทั้งมวล นั่นน่ะสิ ไปดูกันดีกว่าโอ้ยสวยอะสีชมไม่ใช่ชมพูตาบอดเลยพี่ปอสีม่วง หุยมันลงตัวมากเลยทุกคน ลงตัวสุดๆดูดิโซฟายังทำเองไงคิดดูโอ้โห ดูดิพี่ปอไม่มานั่งประดิษฐ์ประดอยทำงี้นะเนี่ยเพราะอะไรขี้เกียจ <laughs> หลังหนึ่งพี่ปอใช้เวลา 3-4 วันน่ะกว่าจะเสร็จวันหนึ่งก็ไม่ใช่ชั่วโมงเดียวนะวันนี้ก็ครึ่งวันแล้วนะคือเป็นคนที่แบบว่า ลื้อเข้าลื้อออกลื้อเข้าลื้อออกอยู่เนี่ยนะบ้านแบบหนึ่งจริงๆสร้างได้ 4-5 หลังแล้วโอ้โหสวยมากทุกคน เฮ้ยสวยอะทุกคนสวยสวยเก๋มากเลยอะโอ้โหน่ารักอะ สร้างที่หลังได้เปรียบนะจ๊ะเพราะเราจะได้เห็นไอเดียคนอื่นใช่โอ้โหน่ารัก สีม่วงเดี๋ยวเจอบ้านสีเขียวพี่ปอ <laughs> สีเขียวสดใสอันนี้สีม่วงโอ้โหกินกันไม่ลงเลยทีเดียวสองหลังนี้ สุดยอดเดี๋ยวเจอบ้านพี่ปอหุย นี่คล้ายแบบนี้อีกแล้วพี่ปอคล้ายกับทุกหลังเลยนะใช่ <laughs> ความคิดเดียวกัน นี่โอ้โหมีน้ำมีสระน้ำเหมือนกันด้วยแต่ของพี่ปอติดทะเลจ้ะทุกคน <laughs> ความใฝ่ฝันคืออยากสร้างบ้านชายทะเล แต่ก็สร้างไม่สวยสักทีนะโครงสร้างพี่ปอเนี่ยยังไม่ผ่านเลยทุกคน สวยนะตะกี้หลังตะกี้ก็สวยนะบ้านของใครนะ อ่านชื่อเขาไปอย่างนะ <laughs> โอเคหลังต่อไปใน channel ใน channel ใน channel ทำอะไรเนี่ย โอ้ยวันนี้ไปเยอะมากเลยนี่หลังสุดท้ายแล้วนะเจ็บคอแล้ว น้องเขาเอาบ้าน ของผู้ชายมาต่อเติมมิจิด้วย <laughs> น้ำลายพี่ปอพูดที่หายใจทางไหนอะหายใจทางผิวหนังทุกคนตอนนี้ หนึ่งคลิปนี่รัวยาวเลยนะไม่ได้ตัดไม่ได้เติดตัดบ้างบางอัน เพราะอะไร ไอไงน้ำลายติดคอ <laughs> บ้านนี้รวยโคตรเอาน้ำไปแช่ในนี้นะทุกคน สวย แล้วตอนจะขับรถออกมาขับไงนะฮะ ขับได้ปะอุ้ยบ้านหลังนี้เหมาะกับคุณป้าข้างบ้านมากเลยน่ะ น่ะข้างคุณป้าอยู่ข้างในน่ะ คุณป้าจอมเผือกอยู่ข้างใน <laughs> ใช่ใช่ โอ้ยจะออก พี่ปอมีปัญหากับการออกบ้านมากเลยทุกคน <laughs> คือจะหลงและจะงงเฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้เข้า โอ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วยน่ารัก โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะ คลิปนี้ ใครยังไม่ได้ออกรอต่อไปนะจ๊ะทุกคน กรุณามารวมตัวกันที่คลิปล่าสุดนะ เพราะคลิปหลังๆพี่ปอไม่ค่อยได้เข้าไปแล้ว มารวมเม้นต์กันอยู่ที่คลิปนี้นะ